สวัสดีครับพี่น้องครับลุงป้าน้าอาทุกคนนะครับ วันนี้นะครับช่างยศนะครับจะมาบอกนะครับ วิธีแล้วก็ขั้นตอนนะครับ การลง Windows 10 นะครับผมว่าทำยังไงบ้างนะครับ ดูแล้วชมแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งข้างล่างนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ มาดูนะครับขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอน1.1นะครับ คือเตรียมนะครับ Windows นะครับ แผ่น Windows นะครับ หรือว่า USB นะครับ ที่มีไฟล์ Windows นะครับผม นะท่านต้องมีนะอย่างน้อยนะครับขั้นที่1นะครับ ท่านต้องมีนะครับ แผ่น Windows นะครับ แล้วก็ USB นะครับ ที่มีไฟล์ Windows นะครับผมขั้นตอนที่1นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะ ขั้นตอนที่1นะครับ เสียบนะครับ USB นะครับ ลงไปในเครื่องนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ เข้า BIOS นะครับ โดยกด F2 นะครับ หรือ Delete นะครับ จะขึ้นอยู่กับเมนบอร์ดยี่ห้อนั้นนะครับ ว่าจะให้กด Delete หรือว่า F2 นะครับ พอเข้ามานะครับ มันจะให้เราบูตนะครับ เลือกบูตเป็น USB นะครับ ให้ท่านเลือกเป็นบูตเป็น USB นะครับ นะถ้าไปใช้แผ่นแล้วก็ท่านก็เลือกเป็น CD-ROM นะครับผม แล้วก็กด F10 นะครับ พอท่านเลือกเสร็จแล้วกด F10 เลยนะครับ หรือกด Enter นะครับผม พอกด Enter เสร็จแล้วนะครับ เครื่องจะรีสตาร์ทครั้งหนึ่งนะครับ มันจะเปิดขึ้นมานะครับ ก็ให้ท่านนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับ มันก็จะโหลดไฟล์โปรแกรมนะครับผม ไฟล์ Windows นะครับ พอขึ้นมาปุ๊บนะครับ ให้ท่านนะครับช่องที่2นะครับ นะช่องที่2นะให้ท่านพิมพ์นะครับ Thailand นะครับผม มันก็ขึ้นอัตโนมัตินะครับ Thailand นะครับ พอเลือก Thailand เสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านกด Next นะครับผม ทำตามตัวอย่างเลยนะครับ ให้ท่านกด Next เข้าไปนะครับ พอกด Next แล้วกด Install นะครับ ต่อไปกด Install นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วเครื่องมันจะให้ใส่คีย์ Windows นะครับ สำหรับที่ท่านมีคีย์ Windows อยู่แล้วนะครับ ก็ใส่ลงไปในช่องที่ให้ใส่คีย์ Windows แล้วก็ถ้าท่านไม่มีก็กดนะครับ ผ่านนะครับ นะ แล้วเลือกเวอร์ชันนะครับ เลือกเวอร์ชัน Windows ว่าท่านจะเลือกเวอร์ชันอะไรนะครับ แต่ส่วนมากเขาจะเลือกเวอร์ชันนะครับ Windows Pro นะครับ ให้ท่านติ๊กที่ สี่เหลี่ยมนะครับ กดนะครับ แล้วก็มาเลือกไดรฟ์นะครับ ไดรฟ์ที่จะลง Windows นะครับ ว่าท่านจะเลือกไดรฟ์ไหนนะครับ ปกติเลือกไดรฟ์ C นะครับ พอกดไดรฟ์ C เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ท่าน format นะครับ มันก็ให้ท่าน format นะครับไดรฟ์นะครับ Format Drive เสร็จนะครับ Format ไว้ก่อนนะครับ ถ้าไม่ Format Drive มันจะไม่ลง Windows ให้นะกดโอเคนะครับ พอกดโอเคก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผมกด Next เลยครับ นะครับในช่วงนี้นะครับWindows นะครับจะทำการนะครับติดตั้งนะครับ Windows นะครับให้ท่านรอสักครู่หนึ่งนะครับจะอัพถึง 100% นะครับ แล้วก็เครื่องจะ restart ทีหนึ่งนะครับผม ท่านต้องรอให้ถึง 100% นะครับแล้วเครื่องจะ restart ทีหนึ่งนะครับ จะนับไปเรื่อยๆนะครับถึง 100% นะครับ จนเครื่องหมายถูกทุกช่องนะครับ แล้วเครื่องจะ restart ทีหนึ่งนะครับผม รอสักครู่หนึ่งนะครับ ถึง 100% นะครับ มันก็จะติ๊กถูกให้หมด ทั้งหมดนะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับเป็นสีแดงเขียวนะครับผม ถูกไว้หมดทุกตัวนะครับ แล้วพอสุดท้ายนะครับเครื่องจะ restart ครั้งหนึ่งนะครับผม เครื่องจะ restart นะครับ มันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับพอ restart เสร็จนะครับมันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับนี่ ขึ้นมาหน้าโลโก้นะครับเครื่องของท่านนะครับ แล้วก็หมุนหมุนหมุนนะครับวงกลมนะครับ เครื่องกำลังลง Windows นะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับ มันจะขึ้น Getting นะครับ Driver List นะครับผมคือกำลังติดตั้ง Windows อยู่นะครับ ให้ท่านรอสักครู่นะครับเราใช้เวลานานสักหน่อยนึงนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงนะตอนนี้เรา ตัดไปให้ท่านได้เห็นเร็วขึ้นนะครับ ท่านก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผม รอจะพักใหญ่ๆนะครับ รอสักครู่หนึ่งพักใหญ่ๆนะครับผม
ลงไม่เป็นนะครับก็เลือก
ติดตั้งไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเครื่องจะ restart อีกทีหนึ่งนะครับผม เพราะว่าตรงนี้ก็จะ restart ครั้งหนึ่งนะครับ
restart อีกที
ถ้าทำไม่เข้าใจนะครับ ก็ดูตัวอย่างนะครับทำตามตัวอย่างไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าการลง Windows นี่ใช้เวลานานสักนิดหนึ่งนะครับ จะมีหลายขั้นตอนนะครับผม ถ้าท่านไม่เข้าใจก็ ถ้าท่านอยู่ในกรุงเทพก็เรียกช่างยศได้นะครับ ฝั่งธนนะครับ 0866557112 นะครับผม Just moment นะครับ คือการกำลังติดตั้ง Windows อยู่นะครับ เพื่อรับใช้นะครับ จะขึ้นหน้านี้ท่านเห็นนะครับ ต้องรอนะครับ พอขึ้นหน้านี้นะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ Thailand และกด Next นะครับผมกดโอเคนะครับ
ไทยแลนด์แล้วกด
เลือก Thailand แล้วกดโอเคนะครับ ประเทศไทยนะครับ แล้วก็ติดตั้งไปเรื่อยๆนะครับ มาหน้านี้นะครับ มาขึ้น US นะครับ กดโอเคนะครับ กด Yes เลยครับ กดโอเคครับ
หน้าแรกจะให้เลือกไทยแลนด์
Next นะครับ แล้วตัวนี้นะครับมันจะให้เลือกนะครับ
ก็เลือกเป็น
การพิมพ์นะครับ ลักษณะการพิมพ์นะครับก็เลือกตามนี้นะครับ เลือกเป็น Thailand นะครับ เราเลือกเป็น Thailand นะครับกด Thailand นะครับ แล้วกด Next เลยนะครับ มันจะเป็นขึ้นไทยกัมมันนีนะครับนี่คือการพิมพ์ตัวในคีย์บอร์ดนะครับส่วนพิมพ์นะครับท่านก็กด Next ไปเลยนะครับ มันก็จะตัวนี้ก็คือการให้นะครับ
Wi-Fi นะครับผมไม่ต้องติดนะครับ
ให้ติดตั้งนะครับ wireless นะครับ เราไม่ต้องติดตั้งนะครับ เราคลิกซ้ายมือนะครับ ผ่านได้เลยนะครับ เราจะไปติดตั้งทีหลังนะครับ พวก wireless นะครับ Wi-Fi ต่างๆนะครับ เครื่องตี restart ครั้งหนึ่งนะครับผม เครื่องกำลังเข้า Windows นะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งครับกำลัง เข้า Start Menu Windows อยู่นะครับกำลังลง Windows ให้อยู่นะครับ ตอนนี้มันจะขึ้นมานะครับ ให้ท่านใส่ชื่อนะครับ เป็น US นะครับ User นะครับ พิมพ์ไปว่า User นะครับ USER นะครับ แล้วท่านกด Next นะครับ พิมพ์ไปแล้วก็กด Next นะครับ คือท่านจะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ แต่ก็กด Next เข้าไปนะครับ ตรง password นี้ไม่ต้องใส่นะครับ
ไม่ต้องใส่
ถ้าใครจะใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่าท่านต้องจำให้ได้นะครับ ตรงนี้ให้ท่านนะครับผ่านได้เลยนะครับ กดผ่านได้เลยนะครับ คลิกขวามือผ่านอย่างเดียวนะครับ ก็คือมันจะบอกว่า สวัสดีบอกว่านะครับ การติดตั้งของท่านกำลังจะเรียบร้อยนะครับ ผม ก็ต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับ นะครับ กำลัง Start Windows นะครับ ก็คือ ตอนนี้ก็คือลง Windows เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมท่านก็ลงโปรแกรมต่างๆได้เลยนะครับ นะคือเสร็จสิ้นนะครับ การลงโปรแกรม Windows 10 นะครับผม ดูแล้วชมแล้วนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งข้างล่างนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ วันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ตามรับชมนะครับ ดูแล้วชมแล้วนะครับ อย่าลืมครับ นะถ้าท่านอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ ถ้าท่านไทยไม่เป็นก็เรียกช่างยศได้นะครับ 0866571112 นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ก็แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม